พี่น้องเอ้ย
อ
หนึ่งหกกับศูนย์หกเป็นเหตุอืม
ปา ด
พบเพชรคนดังมานะบ้านยางซองส้มตำลาบงัว
ปากนี่ จะแปลกแห้งจะปากแห้งสันว่า
เก็บเงินบ่ทันเบิด
ลาบก้อย
เก็บเงินบ่ทันเบิดอยู่เจ๊
โอ้นี่
ฮะ
เออ
นี่
ปาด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 
พูดนะพูดนะ
ยังว่าอย่าเปิดเผยของเพิ่น
ป
เออ
อ่าเดี๋ยวอัน
าด
โอ้สามตัวด้วยศูนย์หนึ่งหกกันนะ
นี้ อันนี้อันนี้ปีนไปจังบาทกันเดี๋ยวเดี๋ยวปีนไปให้ครับ
อ่า
ปาดพี่น้อง
ซุกขึ้น
ศูนย์หนึ่งหกดิ
เออศูนย์หนึ่งหกคุณแม่สามตัวแม่ทั้งบน
ปาดตัวปาดตัวปาดตัว
ปาด
ทั้งล่างแม่
เออนี่ลำธาร
ที่โทษ
สอง
เรียนนี้เชื่อ
เออ เออ
ปาด
เขาจะของเหนียวเหนียวว่าดีจ้ะ
โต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 
คุณนะคุณนะครับเอฟ
ว่าอย่าเปิดเผย
ซี ครับผม
ไอ้ยา
เออ
ศูนย์หนึ่งหกคุณเห็นบ่ครับ เอฟ ซี ครับผม
สามสามพี่น้องโอ้
อ่าสามใบ
เอ้าพี่น้อยความตัวนี้โอ
ปัดตัวปัดตัวปัดตัว
เออผีน้อยพ้
อ่า
ยมัน
ปี
ร้อมผีน้อยให้โชค
มันมัน
หน่อยแล้ว
ปาดโทษปาดโทษโพดแล้ว
ปัดตัวปัดตัวเจ
โอ้
โพดแล้ว
โอ้
เนี่ยพี่น้องมึงดู
เออ
อ่า
เจนั่งไว้
หน้าตาคนดัง
เนี่ย ทั้งบนทั้งล่างครับ
อืม
ว่าสิว่าเปิดเผย
พี่ผม เออ
เจนั่งว่า
ว่าสิว่าเปิดเปิดเปิด
เจนั่งว่าเก็บเงินบ่ทันเบิดจ้ะพี่น้องปัดตัวปัดตัวปัดตัว
เออจะเป็นหาตัว
กดติดตามกดรอ
หกศูนย์หกหนึ่งพี่น้อง
คุณนะ
เดี๋ยวพอไป
เออเพราะว่าฝันขับรถถอยถอยถอย
ให้ว่าที่มาของศูนย์หกและหกหนึ่ง
แมน
เออ
หนึ่งหก
อ่า
แมนไป
สองตัวบนสองตัวล่าง
แมน
รถคันนี้เคยให้โชคมาได้ตั้งแต่ปีกายปีก่อน
ตลอดเลย
อื
อ่า
ม
เจ็ดปีไกลไปก่อนบ่เนาะ
อ่า
แมน
สองปีสามปีเลยแล้วคันนี้ให้โชคมานี่
โอ
ปีใหม่เนาะ
้
ตะพัดออกมา
ครับ
ตี
อ่า
ตะพัดออกมาถอยออกมางวดแรกอะสามหกศูนย์
โอ้ยเจ๋
โอ้
สามตัว
นั่งไหม
สามตัวเลย
ถอยออกมามือเดียวเดี๋ยวถอยออกมามือแรกจึงได้ป้ายมาเลยแหละ
ค่ะ
อ่า
โอ
สาม้หกศูนย์
ที่มาของรถคันนี้
ครับผม
อย่างนี้ข่าวว่า
ที่มาของแตกบนราง
เจ๊เก็บเงินบ่ทันเบิดอยู่ติ
ยังไม่ได้ไปมีเวลาไปขึ้นลอตเตอรี่อยู่
ไอ้ยาปัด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 
ขายอยากขายของปีใหม่
อ่า
ปัดปัด
มือนี่ละมือนี่ละ
โอ้ยแล้วสิไปเมียน
ไอ้ยาเมื่อนี่ไปหาเราเก็บเงินอีกเจ๊
เออมือนี่ละ ไปจิไปคืนแล้วก็จิไปหาใส่หนีใส่สินพร้อม
โอ้ยยา
เออ
ประกันชีวิต
โอ
เออ
เออธรรม้ดาที่เรามี
อ๋อ
อ่าอ่า
ค่าเรามีค่า
หลายสิ่งเจ๊ฟันว่างไหนก็เจ๊
ให้ว่า ฝัน
ฝันเกี่ยวกับรถที่เก่าเด้อ
อืม
เกี่ยวกับรถที่เก่าจักสิจักแม่นสิฝันดีหรือฝันหลาย
โอ้ให้ไหนจะพาจะ
เอองวดว่าหันไหม
ถามแม่ลอตลอตเตอรี่จักใบกัว
งวดที่แล้วไหม
เอ้ยลอตเตอรี่ได้สิบสองใบ
ปา
สิบสองใบ
โอ้สิบสองใบ
ด
เออ
หนึ่งหกเหรอ
บาดบึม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 โอ
แมน
ป้า
ถ้าแมนหกห้นึ่งมันก็ได้เจ้ากว่าพุ่นล่ะ
ว้าวเอาแสดงว่าเก็บแต่หนึ่งหกตัวนี่
ปา ด
เจอัน
เก็บหนึ่งหกกับหกหนึ่ง
แมน
บา
ปัดตัวปัดตัว
ป้า
ด
ศูนย์หกก็เอาอยู่มันหันเจ็ดศูนย์หก
ปัดตัว ปาด
มันบ่ได้
มันออก
บ่ได้สามโตบ่ได้ซื้อ
มันออกบน
โอ้
มันออกบน
มันออกบนเนาะ
อ่า
โอ้เจ็ดศูนย์หกก็มีอีก
แมน
ปัดตัว
โอ้
บาด
แต่ว่าบ่ได้ซื้อสามโต
โอ
อ่า
้
ซื้อแต่ลอตเตอรี่
เออลอตเตอรี่อืม
ปัดตัวปัดตัวปัดตัว
จักสิไปขึ้นเงินไสติ
เขาเจ้ามาให้นี่ล่ะเขาเจ้าว่าเอามันเหลือนี่ล่ะอัน
ปาดโทษสามตัวแตก
ศูนย์หกยังบ่ยังเจ็ดศูนย์หกเป็นแม่ว่าซั่นก็เลยเอา
อ่า
โอ้
แต่บ่ได้ซื้อเลขสามโต
จักสิไปขึ้นเงินไสบัดนี้ติ
โอ้
อืม
เลขสามโตบ่ได้ซื้อ
ลอตเตอรี่ชุดนี้จักสิไปเงินคืนเงินใส่
อ่าดีโทษ
อยากให้มีคืนใช้ก็ยังว่ายังไม่เอา
โอ้
เออ
ก็สิคืนให้ว่าว่าสามโตหนึ่ง
เออ
อืมสิโทษพี่น้องเอ้ย
ป้า ดหนึ่งหกพี่น้อง
ก็เลย เออมื้อคืนก็เลย
เออ
ทั้งเจ็ด
ฝัน
หกศูนย์อีก
บ่รู้ว่าสิฝันดีหรือฝันร้ายก็บ่รู้ดอก
ฮะ
แต่ว่าฝันไป
อืม
หาเก็บ
อ่าอ่าเป็นไง
ฝันขับรถไป
เป็นยังไงเจ๊
อ่า
อืม
แล้วมีผู้เฒ่าสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาฉันรู้สึกว่าฉันสิไปเฉียดเพิ่นจังซี่ล่ะ
อืม
โอ้
เฉียดเพิ่นรถล้มลง
ไปเฉียด
อ่า
เพิ่นขี่มาฉันขี่ไปจังซี่นะ
เออเออ
อืม
ผู้เฒ่าผู้หญิงสองคน
เออ
อืม
คล้ายๆเบียดเพิ่นมาเถอะ
คล้ายๆเบียดเพิ่นเพิ่นก็คือเพิ่นล้มลงบัดเพิ่นก็เลยขี่ไปจอดไว้เดินไกลเติบก็เลยลงมาเบิ่งเพิ่นคือผู้หญิงผู้นั้นน่ะ
อืม
ผู้ขับปากนี่แหกเลือดออก
อ
โอ้
แต่ว่าผู้หนึ่งหันบ่แข็ง
ืม
อืม
อ่า
ในความฝันเด้เนี่ย
อืมค่ะ
เออ
ครับ
ค่ะ
เออ
เออจังเลยว่าก็เลยเดี๋ยวสิพาไปหาหมอแม่เดี๋ยวประมาณนี้ล่ะแต่ว่าผู้หนึ่งเป็นหยังหมอแม่บ่เป็นหยังมีแต่ผู้นี้ล่ะปากเราสีออกปากเบอร์ๆอยู่
อืม อืม
เออนั่นแหละก็เลยบัดนี้ก็เลยบอกอีหยังแล้วก็เลยเสดอตื่นนี่แหละพวกฝันมีแค่นี้ก็เลย
อืม ทำไม
เลยบอกว่า
ขับรถคันเก่านี่ติเจ๊
แม่น
ทะเบียนอิหยังก็ฮึ
สามศูนย์หกหนึ่ง
โอ้ขับดูเนาะ
ไอ้ยะ
อืม
วันที่มาทั้งสามตัวอีกแล้วบ่
เออ
จังหวะมันสิมาอีกว่าซั่น
คันปี
อืม
มาเดี๋ยวเป็นไปเหมือนงวดนั้นงวดปีกายปีก่อนเนี่ยฉันบอก
เออหนึ่ง
ออก
หกศูนย์
ศูนย์หกอ่ะ
ทุกงวด
เนาะเรียงกันเลยเนาะช่วงปีใหม่เนาะ
งวดติดงวดงวดติดงวดเลย
อืม
เออ
สามศูนย์เราหกหนึ่งหกหนึ่งหกละสามศูนย์อย่างนั้น
ถ้าโดนสามศูนย์หกอีกวะเนี่ย
แม่นแม่น
แล้วมันสิมาหกหนึ่งกลับมาบัด
ฮะ
ฮะ
มันสิมาหกหนึ่งกลับมาอีกบ่
ออก ออกตัวกลับดิ
จังหวะ
ออกตัวกลับเหรอ
อืม
โอ
จังหวะ
้
อืม
มีจังใดก็ได้
ฝันฝันฝันว่ากลับมาบอกเฮ้ยไปเบียดเพิ่นทุกวัน
บ่ไปเบียดเพิ่นเพิ่นก็ขี่ไปเพิ่นก็ขี่มามอไซค์ผู้เฒ่าผู้หญิงสองคน
ค่ะ
อ่า
เพิ่นก็ขี่มาเพิ่นก็ขี่มาเนาะรู้สึกว่าไปเบียดเพิ่นเพิ่นก็ล้มลงสินะมอไซค์ผู้เฒ่าผู้หญิง
อืมเพิ่นล้มลงดีเนาะ
เออล้มลง
บัดนี้ ล้มลงบัดนี้เพิ่นก็เลยจอดรถขี่ไปรอหาหม้องจอดรถบัดนี้ก็เลยลงมาเบิ่งเพิ่นเพิ่น
อ่ะ
อ่า
กับผู้ขับปากสีกออก
อ่า
อืม
เลือดออก แต่ว่าผู้ซ้อนมันบ่เป็นหยังผู้เฒ่า
อืม
ครับผม
เพิ่นเห็นชัดปานนั้น
นั่นล่ะจังว่ามันสิตีเป็นจังใดให้พิจารณาเอา
อ่า
ตอนนี้แบบมีจำนั้นล่ะมันเกินฝันเสด็จตื่นขึ้นมาเลย
ทะเบียน ทะเบียนรถแล้วตองหวัดเหมือนว่าเนาะ
อืม
อืม
มันมันเป็นแนวใดสำหรับ
เพราะว่า ปากแตกเลยมันตีเป็นตัวเลขบ่ได้เลย
มันสิมา
อืม
สามโตพุ่น
อายุเพิ่นนี่เนาะบ่
เด้ออายุมีบ่คน
บ่ฮู้จักซ้ำ
บ่รู้จัก
บ่จักว่าไผ
โอ้คนนี้บ่รู้จัก
บ่รู้จัก
จะลืมว่าผู้เฒ่าสองคน
ผู้เฒ่าสอง
ผู้เฒ่าสองคน
ผู้เฒ่าสองคน
อืมผู้หญิงหนึ่งคนผู้
อืม
มีสี่อีกบ่
ผู้เฒ่าผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์
ผู้เฒ่ามีนี่ขี่มอเตอร์ไซค์
อืม
แล้วเจ๊ไปเฉียดเขาเจ้าเจ๊
แม่นเพิ่น
ขับรถคันนี้ไปเสียดเขา
ขี่สวนกันจังซี่ล่ะ
อืม
อืม
บัดนี้เพิ่นละล้มลงเพิ่นเพิ่นก็เลยขี่ไปแอบแล้วก็จอดลงมาเบิ่งเพิ่นปากเพิ่นผู้ขับ
อ่า
สีออก
อืม
แต่จริงครึ่งเลย
แดงจึ่งครึ่งได้เลือดเออแต่ว่า
เลือดซะ
เจ๊ตีเป็นตัวไหนบัดนี้
จักก็ยังว่า
ก็เอาป้ายทะเบียนรถไปก่อนแหละเนาะ
ฟัง ฟังได้ละเอียดเจ้
เออ
อืมฟังสามศูนย์หรือฟังหกหนึ่ง
อ่า
เราไปทางนี้เราไปจั่งซี้เดะเรากลับไปจั่งซี้เดะมันก็สิมันก็สิหกหนึ่งตั่ว
สามศูนย์บ่ หืม
โอ้ฟังหกเลย
อืม
อืมกลับหกหนึ่งตั่วเพราะว่าเพิ่นมา
โตเก่าอีกแล้ว
ถูกเก่าอยู่สิพี่น้อง
โอ
มา
้อ่า
แต่ว่าไปจั่งซี้มาจั่งซี้มันสิบ่ตัวเก่า
เอาง่ายๆว่าเอาป้ายทะเบียนรถไปก่อนเลยพี่น้องไปตัดเอา
อ่า
แม่น
สามศูนย์หกหนึ่งนี่
เข้าหาเซเดอร์วันครูบ่ได้
อ่ามัน
ไอ้ยา
โอ้โหเฮ้อ
แม่นอีหลีอ่ะมันคู่อ่ะพี่น้อง
วันครูบ่ได้เด้อหกหนึ่งเนี่ย
เออ
คันคันไผสิมักติให้ฟ้าวหาไว้ติ
เออ ออกอาไปอีกได้เด้เห็นบ่หาสองมันยังออกตั้งหลายรอบ
โอ้
แม่น
อ่า
อืม
เป็นไปได้เบิดเด้พี่น้อง
บ่แน่บ่นอน
เอฟ ซี
สามศูนย์
แต่ท่านว่าท่านฝันเกี่ยวน่ะมันแม่นรถเด้แต่เขา
เนาะ
หกหนึ่ง
อืม
ถ้าเจ๊แล้วฝันเขียวเนาะกับรถอีกคันนี้มัน
แม่น
อ่า
มันผูกพันกันมัน
อืม
มันแม่น
เป็นนำกันจังซี่มันไปนำกันได้
อืม
ขายบ่ได้ว่าซะเถาะ
เฮรถ
หก
คันนี้
บ่
สาม
ขายบ่ได้
ขายบ่ได้
หกสาม
หกสามน้ำ
อืม
เออแม่นอยู่นี่เนาะตัวนี้
หกสาม
นี่หกสามนะ
แม่นมันมักหกสาม
โอ้ในใจมากหกสาม
แม่นหกสามหกสี่มีเลขสามตัวที่มักหกหนึ่งหกสามหกสี่
อืม
หกสี่พร้อม
เอาเขียนไว้ให้เพิ่นแหน่ท่าน
ผู้หญิงเด็ก
เอาผู้หญิงพร้อมติ
โอ
เออแม่นผู้หญิงว่าตั้งสองเที่ยพุ่นเนาะ
้แม่นแม่น
โอ้เป็นหกลมเลย
มันหกลงไป
โอ้หกล้มอีกบ่
อืม
เออ
หกล้มอีกบ่
คือ
นั่นล่ะมีจำนั่นล่ะ
หกล้มอีกบ่มาเอง
เอ่อคือ
เอาหกหกล้มเนาะก็หกสี่ต่อ
แม่น
เออ
อืม
ผู้หญิงผู้เฒ่าเนาะ
เออ
คือความหมายก็คือว่า
อืม
สองคนเด้
อ่า
อืม
มันสิมีเลขแค่สองตัว
แม่
อืม
อื
อืม
ม
ถ้ามันเป็นไหค่ะ
ลมลงลงล่างอยู่ติ
ลมลงก็แอบไปจอดแล้วก็ลงมาเบิ่งเพิ่น
อ่า
อืม
ปากเพิ่นแหกออกเลือดออกว่าซั่นแต่ว่าผู้หนึงแม่บ่เป็นหยังดอกซั่นผู้หนึง
โอ้ อ่า
อืม
มีแต่ผู้ขับปากแตก
อื
ปาก
อันนี้
ม
แหกออก
ฝันตั้งแต่คืนต่องวดเลยบ่เจ๊
เมื่อคืนนี่
โอ้เมื่อคืนนี่
คืนวันพระ
วันพระ
หลังจากไปไหว้ปู่มาว่าโอ้ยปู่เอ้ยดอกได้
อืม
อืม
บ่พอปลดหนี้ปลดสินพออีกได้ท้อซั่นดอกว่า
อ่า ได้ไป
โอ้
สิบยี่สิบใบบ่พอปลดหนี้ติ
ไปวัด บ่พอปลดหนี้
ไปขอมาอีกแล้วตัวนี้
สิบสองใบไม่พอปลดหนี้
โอ
โอ้บ่พอ้แล้วไอ้ใต้ดินอีก
เออ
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 เอออันนั้นก็อาญะอีก
มุดน้ำมุดน้ำมุดน้ำ
เออ
มุดน้ำ
อันนั้นก็เอามาเบิดแล้วบ่เออพันเอามาเบิด
อันอันนั้นนี่
โอ้น่ะ
มุดน้ำ
โอ้โถ
เปิดห้า
เออ
ห้าห้าห้า
เออ
มุดน้ำ
ห้าห้า
ยกมือขึ้นสูงให้เบิ่งแนงทีนี้
มุดน้ำ
ปะโทษปะโทษ
เออ
เออ
ปะหาแสนบ่อยู่
เออ
อันไหนซี่ครับผมเออ
เด้อพี่น้องปะโทษปะโท
หา
ษ
เออนี่อันนั้นหาเด้อครับเด้อ
เออ
คัน
ห้ามา
เขียนไว้เอกอยู่เด้คันบ่ค้าขายของยากก็สิเพิ่มอีกอยู่เด้เขียนเลย
เออ
ปาด
ว่างไว้แล้วอีกทิ้งไว้
โอ
ว่าสิเพิ่มอีกจักกี่อยู่
้
เอ
ปา
โ
อ
ด
อ้โถโถโถ
เพราะมันฝันคักเนาะ
เออ
โอ
เออ
ว่าดิ้ก้นขายของชุลมุนหลาย
อ่ะ
เออ
อีกอีกทิ่มแม่น
ขายดีขนาดว่าเธอของอะไร
เออ
แม่น
เอาให้เจ๊จับให้เบิ่งพี่น้อง
เออ
อืม
มันก็วันที่หนึ่งที่สองเนาะขายดีเนาะ
เออ
อืม
เออ
อืม
เอาพี่น้องเอฟ
อืม
ซี
เอา
อืม
หาโชคหาหมานนำกัน
ว่าเอาเด้อเอาผู้ใด
อืม
อืม
ตีเป็นก็ตีเอารถเด้อ
เออ
อืม
บ่ได้ตีเป็นก็ตีเอานะครับเนาะ
มีส่ำนั้นล่ะ
เอาพี่น้อง เอฟ ซีรูปแบบแนวทางเจ๊นางครับพี่น้อง
เออ เอาไปพี่น้อง
เอฟซี
แต่ยกมือขึ้นหานี่
ครับ
ผมเบิ่งคน
หาอาญานี่ครับเออแต่ว่าทะเบียนรถเอาไว้เบิดทั้งสามสี่ตัวเลย
แม่น
สามศูนย์หกหนึ่งครับอยู่ที่ผมแต่ตัดคนว่าสองตัวก็มีมากหลายคือหกสามกับหกสี่หกหนึ่งเป็นเลขตัวเก่า
พี่น้องครับเนาะขอบคุณขอบคุณเจ๊นางครับพี่น้องครับ
นะครับเนาะเอฟซีครับ อืม
นี่คือรูปแบบแนวทางของเจ๊นางครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า งวดนี้เก็บเงินบนทะแล้วพี่น้อง เอฟ ซี งวดใหม่มาอีกแล้วสำหรับรูปแบบแนวทางเจ๊นางครับพี่น้อง เอฟ ซี ลอตเตอรี่ใจเกือบยี่สิบใบแล้วก็ส่วนต่างอีกห้าแสนปะโถพี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี บ่หน่อยเด้สุขหมานลำรวยอยู่เด้พี่น้องเนาะ สำหรับเลขเพิ่นมันบ่หลายตัวแม่งว่าตรงหันนี่มันเลขตัวเดียวก็คือสามศูนย์หกเพิ่นตัดเอาจังซี่นะเพิ่นก็ได้ทั้งบนทั้งล่างลอตเตอรี่อีกต่างหาก โอ้ อ่ะดีใจนำเพิ่นดอกครับพี่น้อง เอฟ ซี นอกจาก ผู้ใด มักชอบนำเพิ่นจะลองไปพิจารณาหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ แนวทางชุดสองตัวก็จะมีหกสาม หกสี่ หกหนึ่งอันนี้คือรูปแบบแนวทางเจ๊นางงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานนำเลยเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ซอยกันครับพี่น้อง เอฟ ซี เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขออนุญาตลาลงสวัสดีครับ